เรียบร้อยสงกรานต์นักรบมีบาดแผลซะแล้ว โอ้ย เรียบร้อย จะกลับกรุงเทพได้ไหมเนี่ย เอนจินโชว์ซะแล้วใครมีความรู้บอกได้ไหมครับว่าจะไปได้ไหม เอนจินโชว์ เรียบร้อย นี่นักรบมีบาดแผล บาดแผลนักรบ อันนี้ไม่รู้ไปโดนอะไรไม่ใช่แป้งนะ นี่ครับบาดแผลนักรบ ขับรถเข้าบ้านเรียบร้อย สองเด้งครับสองเด้ง กระจกบ้านแตก เอนจินโชว์ใครมีความรู้มั้งครับช่วยบอกหน่อยว่าผมจะกลับได้ไหมเนี่ย ระยะทางประมาณ200กิโล จะลากไฟเอนจินไปได้ไหม ว้าย สงกรานต์